ราคาทองคำล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพุ่งทะลุระดับ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยทีเดียว สาเหตุหลักๆก็มาจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก และความตึงเครียดจากสงครามการค้าที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คนหันมากักตุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากขึ้น ทองคำอยู่ในช่วงขาขึ้นต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน หลังจากมีข้อมูลเงินเฟ้อที่ดูเหมือนจะชะลอตัวลง และการประกาศมาตรการภาษีตอบโต้กันไปมาของประเทศคู่ค้าสหรัฐ นักวิเคราะห์ชี้ว่าถึงแม้ สามพัน ดอลลาร์จะดูเหมือนเป็นเส้นเพดานทางจิตวิทยา แต่ถ้าสงครามการค้าขยายตัวมากขึ้น การพุ่งขึ้นของราคาทองคำในตอนนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น นอกจากนี้สิ่งที่ดันราคาทองพุ่งตอนนี้ไม่ได้มีแค่นโยบายของ Trump แต่มีเรื่องของนโยบายธนาคารกลาง การคาดการณ์อัตราดอกเบี้ย ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ดันราคาทองคำให้สูงขึ้น ความตึงเครียดทางการค้าที่ว่าก็เริ่มร้อนระอุขึ้นอีกครั้งในสัปดาห์นี้ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่ว่าจะเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับไวน์และสุราจากยุโรป นั่นก็เป็นการตอบโต้ที่สหภาพยุโรป อี ยู ประกาศว่าจะเก็บภาษีตอบโต้กลับหลังจากที่สหรัฐขึ้นภาษีเหล็กและอลูมิเนียมไปก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า มาจนถึงตอนนี้ราคาทองคำขึ้นมาแล้วกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากที่ทำสถิติราคาสูงสุดใหม่หลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ทุกสายตาใน Wall Street จับจ้องไปที่บทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย โดยมีการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น อัตราดอกเบี้ยที่ลดลง บวกกับปัจจัยไม่แน่นอนต่างๆ เหล่าสถาบันลงทุนจึงยังคงเห็นแรงสนับสนุนสำหรับทองคำในอนาคต เหล่านักวิเคราะห์เองก็เริ่มปรับเป้าหมายราคาทองคำให้สูงขึ้นกันแล้วครับ เช่นในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา Macquarie Group คาดการณ์ว่าราคาทองคำจะไปแตะ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ในไตรมาสที่สามของปีนี้ โดย Macquarie เขียนไว้ในรายงานถึงลูกค้าว่าจนถึงตอนนี้ราคาทองคำเติบโตเร็วกว่าที่พวกเขาคาดการไว้ และทาง Macquarie ขอปรับเพิ่มเป้าหมายราคาทองคำ โดยคาดว่าราคาเฉลี่ยในไตรมาสที่สามจะสูงถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ และอาจแตะระดับสูงสุดที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์